ทาง iRobot ครับผู้ผลิต หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะซึ่งเป็นเจ้าแรกๆของโลกครับได้ยื่น ล้มละลายแบบ Chapter 11 นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะน่าตกใจนิดหน่อยนะเพราะว่า iRobot เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแรกของโลกนะที่ทำหุ่นยนต์ดูดฝุ่นออก
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall
มาใช่ไหมผมเองก็เคยซื้อรุ่นแรกของเขานะสีขาวๆนะเมื่อตอนผมไปเรียนปริญญาโทแล้วผมก็เห็นผมก็เลยซื้อกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะแล้วก็สะดวกมากปัจจุบันนี้ไอ้เครื่องแบบนี้มีเต็มไปหมดเลยนะโดยเฉพาะบริษัทจีนครับล่าสุดบริษัทที่จะเข้ามาซื้อกิจการของ iRobot ก็คือผมไม่แน่ใจว่าชื่อบริษัทอ่านถูกหรือเปล่านะมันเป็นภาษาจีน ชื่อ Picea Robotics นะครับซึ่ง Picea เนี่ยเขาก็เป็นโรงงานมาก่อนครับแล้วก็ รับจ้างผลิตให้กับ iRobotics เนี่ยนะให้กับ iRobot นะพูดผิดให้กับ iRobot นะซึ่งล่าสุดก็ทำสัญญากันแล้วก็จะซื้อแบรนด์นี้เข้ามานะ ทำไมถึงล้มละลายก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าการแข่งขันมันค่อนข้างดุเดือดมากโดยเฉพาะแบรนด์จีนทั้งหลายมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่รวดเร็วแล้วก็ตั้งราคาที่ถูกกว่า iRobot เสียอีกผมจำได้ว่ารุ่นแรกๆของ iRobot เนี่ยราคาอยู่ประมาณสัก 15,000 บาทอันนี้20 ปีที่แล้วนะก็คือแพงแบบเดือดเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ย ราคา 3-4 พัน 5,000 ก็สามารถมี iRobot แบบนี้ดูดฝุ่นในบ้านได้แล้วนะมันก็เลยทำให้ตลาดค่อนข้างเดือดมากนะแล้วก็ เดิมเนี่ย iRobot เคยอยากจะพยายามขายตัวแบรนด์แล้วก็ธุรกิจนี้ก็ให้กับ Amazon ครับมูลค่ากว่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าดีลก็ล่มไปครับแล้วก็รายได้ก็ฮวบตกลงมาตลอดนะจนทรุดหนัก แล้วก็ทำให้เงินสดในมือมีไม่ถึง25ล้านดอลลาร์ก็ทำให้ cash flow พังนั่นเองแล้วก็มาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐที่พุ่งสูงขึ้นถึง 46% ถ้ามีฐานผลิตในจีน และก็สินค้าจากเวียดนามซ้ำเติมลงไปทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นอีกนะทำให้ iRobot ถึงขั้นต้องยื่น Chapter 11 นะครับหรือว่าล้มละลายนั่นเองนะทีนี้ อนาคตของ iRobot ก็อย่างที่เล่าไปตอนต้นครับว่าเจ้าของใหม่ก็คือ Picea Robotics นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เข้ามา ซื้อนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนให้ iRobot ที่เคยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยกลายมาเป็นบริษัทเอกชนธรรมดาครับเจ้าของใหม่เนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องยกหนี้เดิมทั้งหมดนะที่เคยเป็นหนี้จาก iRobot กับ Picea เนี่ยถึง264ล้านดอลลาร์ หายไปนะเพราะว่าเขาก็กลายเป็นเจ้าของแหละก็เปลี่ยนหนี้เป็นทุนแล้วก็ชำระหนี้คืนให้กับซัพพลายเออร์รายอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ย้ายฐานผลิตครับมาอยู่ที่จีนแล้วก็เวียดนามแล้วก็กลายเป็นแบรนด์ของคนจีนไปเลยโดยปริยายครับ